ท่านใดที่ต้องการเจริญสมาธิ ท่านสามารถไปนั่งในเต็นท์ทางด้านซ้ายของมณฑปที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น ไม่อนุญาตให้นั่งสมาธิตรงพื้นที่ทางเดิน เพราะจะกีดขวางท่านอื่นที่กำลังเดินสักการะพระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้ว ขอบคุณค่ะ
ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านท่านใดประสงค์ต้องการดื่มน้ำนะคะ ทางเรามีจุดบริการน้ำดื่มนะคะอยู่ที่จุดประชาสัมพันธ์ที่4นะคะ เป็นรถบริการน้ำประปาดื่มได้ค่ะสีฟ้านะคะ สามารถเข้ามาดื่มน้ำได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ภายในงานของเราไม่อนุญาตให้